ท้ายก็ได้มาใส่ แคมรัดสายเหมือนเดิมครับเนาะ แต่ก็ รั่วอยู่หม่องเกลียวนะครับเนาะนี่ครับ ก็จะเอายางพันมันก่อนนะครับเนาะ ถ้ามันใช้ได้ก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวนี้ครับเนาะ4 นิ้วเกลียวในครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับเนาะ แต่ถามว่ามันรั่วฝั่งดูดไหมบ่รั่วเนาะครับเนาะสำหรับท่อดูด4 นิ้วครับ แต่ก่อนเคยใช้ลวดมัดเนาะก็อยู่ครับแต่มันรั่วตรงนี้ครับ4 นิ้วเกลียวในเนาะ พันเรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับใช้ยางยืดเนาะสำหรับยางในรถครับ นี่ครับของมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะซื้อตามท้องตลาดครับมาพันครับ อันนี้เป็นมีขายแบบสำเร็จรูปนะครับเนาะ แบบตัดมาแล้วนะครับเนาะ ผู้ที่ฉุกเฉินนะครับเนาะ จะเป็นยาง ในรถเก่านะครับเนาะที่ไม่ได้ใช้แล้วที่เราไปปะนะครับเนาะก็มาตัดเองก็ได้นะครับเนาะแต่ตัวนี้ซื้อมาครับ นี่ครับอันนี้ดู4 นิ้วนะครับเนาะ อันนี้เป็นเกลียวในนะครับเนาะมันบ่ขึ้นนะครับเนาะ แต่ก่อนหน้านี้นะครับเนาะที่ผมได้ลงคลิปไปครับ มันรั่วนะครับเนาะรั่วตรง เกลียวในนี่ครับเกลียวใน4 นิ้วนะครับเนาะ ส่วนที่ผมเอา ลวดนะครับเนาะมัดไว้มันไม่รั่วนะครับเนาะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น แคมรัดสายแล้วนะลองขึ้นเบรกเกอร์ดูครับ นะครับ ขึ้นเบรกเกอร์เรียบร้อย ก็มีอากาศนิดๆนะครับเนาะตอนที่เราขึ้นนะครับเนาะ ใหม่ๆนะครับเนาะเพราะว่า ท่อนะครับเนาะเป็น2 นิ้วครับ2 นิ้วเรามาขยายขึ้นเป็น3 นิ้วนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้เป็น3 นิ้วนะครับเนาะ ส่วนด้านนี้3 นิ้วเป็น4 นิ้วนะครับเนาะนี่ครับ ส่วนสายดูดนะครับเนาะยาว12 เมตรครับ นู่นครับตรงหลักเลยนะครับเนาะ ขึ้นมานี่นะครับเนาะ เป็น12 เมตรนะครับเนาะ สายดูด4 นิ้ว12 เมตรถามว่ามันขึ้นไหมเนาะขึ้นนะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ยังมีปัญหานะครับเนาะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟครับ เพราะว่าไฟดึงไกลนะครับเนาะดึงไกล ไฟนะครับเนาะดึงจากด้านบนลงมาครับนู่นครับจากหลักนะครับ ซึ่งได้ดึง300 เมตรนะครับเนาะเป็นสายไฟ4 ม้วนนะครับเนาะเป็น100 เมตร2 ม้วนแล้วก็50 เมตร2 ม้วนครับเนาะ ร่วมกันมันก็เป็น300 เมตรครับซึ่งมันได้ โหลดไฟหลายนะครับเนาะ กับทำสายดูด 4 นิ้วนะครับเนาะข้ามรุ่นเกินไปนะครับเนาะ นี่ครับ ตามจริงต้องเป็นปั๊ม3นะครับเนาะเป็นดูด4ครับ อันนี้คือข้ามรุ่นเลยนะครับเนาะคือดูด 4 นิ้วปั๊ม2 นิ้วนะครับเนาะออก3ครับ นี่ครับ2 นิ้วนะครับเนาะ ออก3 นิ้วครับ ถามว่าส่งไกลไหมนะครับเนาะ ส่งขึ้นเขานะครับเนาะ ไปด้านบนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับเนาะ นี่ครับส่วนสายไฟนะครับเนาะที่ผมว่าดึง ไกล300 เมตรนะครับเนาะนี่ครับเป็นเบอร์นี่ครับ ไหนเนาะเบอร์2 คูณ 2.5ครับ นี่ครับ2 คูณ 2.5นะครับเนาะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรครับเนาะเป็น300 เมตรครับ สายไฟนี่300 เมตรเนาะก็มีการโอเวอร์โหลดครับเนาะพวก ผมบ่มี ที่วัด แอมป์ของไฟนะครับเนาะว่ามันมาจากแอมป์นะครับเนาะอาจจะมาไม่เต็มที่เพราะว่าดึงไกลเกินครับเนาะนี่ครับ ระยะในการดึงครับเนาะไกลครับ ประกอบกับ ใส่ สายดูดเนาะเป็น4 นิ้วครับก็เฮ็ดให้ ดึงปั๊มแน่จังหน่อยเนาะรอบอาจจะไม่ได้เต็มที่เนาะ อันนี้จะกลับทางนะครับเนาะ กลับด้านเนาะเบิ่งด้านหนึงครับ ส่วนมาตรของน้ำและความดันความสูงเนาะจะประมาณนี้ครับ ถามว่าดึงไกลบ่ก็ไกลเนาะครับเนาะแต่มีปัญหาเรื่องไฟเนาะ ไฟอาจตกไม่พอนะครับเนาะนี่ครับ ที่ปัญหาที่พ้ออยู่ตอนนี้เนาะ ไฟมาไม่พอ มันก็อาจจะเฮ็ดให้ปั๊มไหม้ได้นะครับเนาะเพราะว่าไฟเฮานี่ดึงไกลเกินไปครับสายเล็กเกินไปนะครับเนาะ ประกอบกับ สายที่เราดึงเนี่ยไกลเกินครับเนาะ300 เมตรครับ ส่วน สายดูดนี่ก็ถือว่ายาวเกินไปนะครับเนาะอาจจะได้ตัดนะครับเนาะ ครับ ขึ้นครับเนาะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าครับเนาะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเนาะผมจะถ่ายว่าปลายสายของน้ำนี่แรงขนาดไหนนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ